โยสวัสดีวัยรุ่นเกมฟีฟายทุกคนเลยครับ วันนี้ผมไม่ได้เล่นฟีฟายนานจะกลับมาเล่นอีกรอบ ผมแอบซ้อมไปนิดนึงนะ <coughs> ไม่นิดแล้วแหละ จะได้ rank Diamond แล้วเพื่อ วันนี้ มีเวลาน้อยผมจะมาเล่นโหมดอะไรแล้วนะหมาป่ายิงหัวนะครับ เราจะมาเล่นโหมดหมาป่ายิงหัว ขอดูของก่อนผมเล่นไปแล้วแต่มันมาใหม่อีเวนต์ใหม่ อีเวนต์มาใหม่เยอะเลย ไม่ได้มาใหม่แหละส่วนมากเป็นแต่ของเก่าแต่ผมเล่นแล้ว รับของก่อนเฮียกดโดนสัปดาห์เหรอ ทำใส่แล้วก็กัน รับก่อนนอนรับยังไม่ได้ อ๋อใช่สำหรับใครที่ถามนะผมไม่ใช่สายเติมผมสายฟรี ผมไม่เติมไม่ให้เติม ถ้าถามว่าอยากเติมไหมก็อยากลองดูนะแต่ไม่เคยเติมมาก่อนไง ทำไมไม่หมดทั่วไปวะเลือกมาไปยิงหัว เอาละถึงเวลาแล้วสินะเริ่มได้ เร็วแม่ง เร็วไหม มาดูกันนะครับอ้าวได้เลือกปืน ไม่ค่อยเก่งถ้ายิงหัว ยิงหัวไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ อุ้ยเขาน่าจะโหดอยู่เลย เขาน่าจะโหดพอสมควรเลย ผมไม่โหดครับ แต่ดอกเดียวนะ ไหวมา เธอสู้ผมได้หรือไม่ มีเสียงหน้าถาตัวไม่เจอ เชื่อไอวอไม่ออกเฮ้ย อย่าเป็นอัน ผมจะไม่ออกให้ใครทั้งนั้นนับแต่บัดนี้ไป เชียวลั่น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  พันแผลด้วยการหลบจุก เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ตัวนี้ก็กดจุก เชี่ยมันก็หลบดีเกิน เหรียญนี้หลบดี เฮ้ย ตัวนี้หลบดีว่ะ เดี๋ยว ไม่ทนละ ให้วงแดกมันเลยกัน <laughs> เอามันออก 2-0 เดินเกลียน ทางออกนอกๆ มันไม่แน่ มันบอกหรือว่าเรากากเองวะ เฮ้ย เหี้ยอะไร ชา 1 ขวบเหรอเนี่ย อะไรวะ ฉายา 1 ขวบ กูเกี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ย เด็ก 1 ขวบ เออเฮ้อ เออเฮ้อ จบหมาป่าไปหนึ่งตา เอาไป เอาอีกรอบดีกว่า โอ้ ใครได้เลือกปืนอะ โอเค ดีเซิร์ตเว้ย ดีเซิร์ต ดีเซิร์ต เอาเย็ดแม่ มึงดูโหมดก่อน เย็ดแม่ มึงไม่ดูโหมดเลย ไอ้สัส เป็นโหมดยิงหัว ไอ้เหี้ย ลองก็ดูโหมดก่อน ชาย หนัก ถามว่ามึงดูโหมดต้องไม่ต้องเด็กเนี่ย มันตึง มึงไม่เก่งเสียเลยอะ โอเค ดูเหมือนว่าตอนนี้เราน่าจะเสียเปรียบไปกับเขา เพราะเนื่องจากเขามีกำลังปืนที่มากกว่า และเขาเซียนกว่า หรือว่ามันโปรวะ มันคงไม่โปรหรอก เขาใช้ฝีมือเล่นกัน แล้วมึงมาไงเนี่ย เดี๋ยวเราไล่ไอ้วัวมันหมดก่อน ไอ้วัวมึงหมดยัง เดี๋ยว บอม โอ้ย ไม่โดนเหี้ย เอาหลบ ผมก็ให้ครับ หาเรื่องเปล่า โอ้ย มันตึงจัด Yes ma'am โคตรตึง ถึงเวลาของผม แต่ผมก็ไม่ได้ตึงมากนะ ตึงอยู่ แต่ไม่ได้ตึงมากอะ ฮะ ฮะ Yes ma'am.
อ่ะ อีกแล้ว แต่รอบนี้ผมแพ้ โอ้ย ทุกคนดูเหมือนว่าสองตานี้ ผมจะแพ้นะ เพราะว่าเว้ยสองตานี้ชนะรอบหนึ่งแพ้รอบนี้ เจอแต่คนโอกอะไรวะ อยากลองดวลกับคนตึงๆ เอาว่าสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละ บ๊ายบาย